สวัสดีครับผม ไหนชี้มาไหน ดูรถดำ วันนี้อยู่เกษตรครับ ผลธนาคารบ่ รถดำไปแล้ว ชี้มาทำอะไรวันนี้ชี้มาทำอะไร ฮะ ดูรถดำเหรอ ไหน ยางแตก เที่ยว นาบกสเกษตร นี่ชี้ทำอะไร โอ้รองเท้าโคตรเท่รองเท้าเท่ไหม ใครซื้อรองเท้าให้เนี่ยโคตรเท่เลย อร่อยไหมพ่อกินด้วยไหม ไม่ให้กินเหรอ พ่อกินด้วยไหม ทำไม ทำไมพ่อกินด้วยเหรอ ลงทำไมอยู่นั่นแหละนั่งนั่นแหละ นั่งนั่นแหละ ลงได้ไหม ลงไม่ได้ไม่ต้องลง นี่ โอ้ยเท่ผลเนาะแต่งตัวกันเลย อ่ะลง ตูดลงตูดลง โคตรเท่ ตูดลงแล้ว ครับ อยู่วางรถนะรถชนนะไม่เดินออกไปเล่นนะ ทรงผมไหมครับ ตัดผมโคตรเท่ ต้องตัดตั้งไห้ ย่านย่านย่านถึงตัดผม ใช่ไหมที่กลัวอะไรกลัวโดนตัดผมเหรอ ใช่ไหม ให้พ่อกินด้วย ให้พ่อกินด้วยมา เอาช็อกโกแลตไหม ช็อกโกแลตไหม หรือช็อกโกแลต กินหรือ กัดหลอดทำไมไม่กัดหลอด รดน้ำโอ้รดน้ำรู้จักรดน้ำด้วย ระวังรถนะไม่เดินออกถนนนะลูก รดน้ำเหรอ เออไปแล้ว อย่าไปเดินเดี๋ยวเดินออกถนน รถเห็นไหมรถรถจะชนกลัวไหม รถชนนะ ให้มาพ่อกินด้วยมั้ย พ่อกินด้วย
นก
รถอะไรนกโอ้นกนกนก นกร้องไง ไม่ไปไม่เดินออกไปไม่เดินออกไป
ไป ไปไปแล้ว
ครับบึ้มเหรอ รถอะไรรถอะไร
ที่เขา ที่เขา
อืม
เขา
รถขนของโอ้รู้จักด้วยรถขนของ
จากของเราของเขา
อืม รถขนของเว้ยน้ำลายดูน้ำลายเช็ดน้ำลายออกด้วย น้ำลายที่ปากอะเช็ดออก เช็ดน้ำลายออก ดูด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเค
ไม่เปิดเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
เปิดอาร์ม
เปิดไม่ได้พ่อกิน นี่ไงพ่อก็ดูดขึ้นอยู่ ก็ดูดดิดูด
อยาก
อ๋อรองเท้าเขาเท่เลย
เสีย
พังแล้วซื้อมาพังแล้วเนี่ย โอ้หุ้มข้อ Converse ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ออกเหรอ ได้ไหม ไม่ไปกัดทำไมดูดสิลูกดูด ไม่กัดมันก็ <laughs> ดูกัด กัดหลอดจนพังหมดแล้วเนี่ย ดูดไม่ขึ้นแล้ว ชี้ดูแม่ใหม่ เห็นไหมแม่ใหม่ แม่ใหม่มาแล้ว แม่ใหม่มาหาแล้ว ท่อบึ้มท่อบึ้ม ท่อบึ้มท่อบึ้ม อืม อืมเช้า ขามเลยขามเลย
พ่อบุ้ม
ไหนท่อบึ้ม มีท่อบึ้ม
พ่อบุ้ม
อืมท่อบึ้ม ขนม อืม